เอ๊บมาเอ๊บ เฮ้ย ไปสอง จบ เฮ้ย ไอ้แบงค์ไหลบาลานซ์บางทีมันเตะอาจจะหย่อนล่าง จบ เฮ้ย
อืม
ไม่ห่างมากนี่โอเคอัพตีอัพ เฮ้ยนั่นแหละปัดได้แล้วไปต่อต่อเนื่อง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 ฮึบ เฮ้ยสอง ฮึบตี จัดการไม่นับไม่นับไม่นับจัดการไม่นับฮึบ เฮ้ยลูกไทยได้ฮึบ กดเยอะเทค เฮ้ยไปต่อสองวัวหาไปหาเต้ามาฮึบเทคเลย เออต่อเร็ว
ไปหลังเลยวะ
ไปไล่ดิ เออนั่นแหละเร็วเร็วเร็ว ก็ตามสบายไปต่อฮึบ เทคโอ้ย ติดเอาไหมเอาไหมฮึบ เทคไม่เป็นไรไปเฮ้ยแหละสุดเหยียดฮึบทิป เออยิงดีว่ะยิงดีเกินว่ะฮึบดิน เฮ้ยเร็วเร็วนึงเร็วนึง กดเนี่ย
ความสายมันไม่เหมือนความ
ไหว้ครูนะที่ไหว้เป็นมวย ทำรอยอย่างนี้นะ นั่นแหละให้สัมพันธ์กัน อันนี้บัตรข้ามคานชุดนู้นดูพี่ก็ทำด้วยนะเดี๋ยวตอนหลังก็มาทำบัตรปลายมือสกินนิดเดียว ข้ามคาน วงลิงอยู่ไหนเดี๋ยว วงลิงอยู่นี่ พี่ทำแป๊บนึงก่อน แบงง่ายมือแบง ง่ายมือง่ายมือ มือบายง่ายมืออย่าเพิ่งนอนก่อน อย่าบอลก่อนอย่าเพิ่งนอนให้สัมพันธ์กันก่อน ข้างซ้ายต่อเนื่องในขึ้นเร็วหน่อยนั่นแหละเหมือนเดิมเพิ่มความเร็วหน่อย นะแป้งตาเห็นฝีบัตรด้วยนั่งไงมือเดียวสกิดจะไปข้ามคาน12ลูกเหมือนเดิม ให้บอลเท้าหน่อยอย่าให้ลอยมา ไปลูกเดียวลูกเดียวลูกเดียว มาเดี๋ยวนะบอล จำถึงว่าพัดถึงว่าบอลหล่นไปดิ1 2 3พัดเดียวพัดเดียวพอไปต่อเลย ปิงเลยแยกหน้าเลยบอลไปด้วย เข้ามาบอลเร็วนี้ดิอีกแยกไป นั่นแหละแค่นั้นเลยมันต้องใช้แรงเยอะก่อนลูกเนี้ย มา ตรงนี้เร็วนิดนึง เร็วนิดนึง จังหวะวิ่ง เยียดเดียวสอง ถอย สาม สาม โอเคฟ้าเดิน ตะกี้นิดเดียว อาดเยอะบอลเยอะๆเฮ้ ครับดำปาดมาเร็วนิดหนึ่งบอลไปติดข้ามขาเร็ววิ่งทะแยง
กูด
วิ่งกับแป้ก่อนวิ่งมาด้วยแป้วิ่งมาด้วยบอลมันทะแยง
กูด
ระวังระวังระวังหาให้ดีบอล โอเคพร้อมครับ จำโอเคครับวิ่งอ้อมบอลเถอะหนึ่งสองสามเทคทิ้งตัวเลยทิ้งตัวเลย จำเซ็ตขึ้นเริ่มมาไปบอลเยอะ โอเคสองข้างในระวังนิดนึงโอเคได้ชุดหนึ่ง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 สามลูกพอสามเซ็ตเบิ้งเออบอลย้อนจะเข้าแล้ว เปิด เก่งมา โอเคอัพ สามปึ้งโอเคมาไปเลยไปยังไงดิ ปาทิ้งตัวไปเลยนะเซฟเองเมื่อตอนลง ทางนี้ระวังท่าข้างข้างขวาไปนั่นดิ ปึ๊บอย่างว่าบอลย้อยเอ้ยปาทิ้งตัวเลยเอ้ยลุ้นหนึ่ง สามปึ้ง ไปเลยมาบอลเลยเชิบเชิบโอเคก็ เนี่ยครับมีบอลกันเนี่ย มา ไปเร็วนี้อย่าช้าอย่าช้าอย่าช้า ไปเร็วนิดนึง เมื่อมันจะข้ามหัวแล้วไม่คอยแล้ว มานะ แบบไปเร็ว เอ็ก ลองหลังขาหลังขาปล่อยขาล่างให้ฟรีเลย ไป เมาไปไปที่ขาเลย เฮ้ย อัพ สามเอ็ดเบิ้งโอ้ยไป สายเล่นเลยเบากระทิ้งตัวได้ไปเลย หนึ่ง เฮ้ยมาเยอะไปแล้ว สองเซฟข้างหลังนิดนึง ไป จบ โอเคอัพดาวเซ็ตปึ้งโอเคมาไปเลยบัส ทีเดียวสกิดโอเค ปล่อยตีไปเลยหนึ่ง อัพ เฮ้ยปึ้งมาไปขึ้นไปแล้ว ซ้ายซ้ายปึ้งโอเคขึ้นมาครับ โอเค โอเคขึ้นเลยต่อหนึ่ง ต่อเนื่อง โอเคมาอัพบอล โอเคเรื่องนึง นะบอลเตะมั่งเก็บมั่งให้ไปยังปะโอเคอัพ โอเคย้อนหลัง โอเคอัพ แทงโอเคเจ็บไปเลย โอเคครั้งนี้ได้ปล่อยเลยได้ก็มาเพื่อน ลูกกล้องเตะเหมือนเดิม เจ็บบัด โดดเตะมาแล้ว เตะเลยลูกเดียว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 มา เจ็บอัพ
เฮ้ย
แบงเอาไหมเอาไหมแบงแบงเอาไหมแบงแบง ปึ๊บ โอ้แบงเจ็บ
กูดเร็ว
ไปเลยเลยเม็ด
เร็ว
เร็ว
กูด เร็ว
นี่
เร็ว
เร็ว
เอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาไหมเอาไหมเอาไหมแบง แบง
เออ
เดี๋ยวได้ปั๊บหลังทำไปแล้ว โยนก่อนนะ โอเคอัพ อัพมาอัพ เฮ้ย ไปสอง จบ เฮ้ย ไปแม่งเลยไปล้างบางทีมันเตะอาจจะหย่อนล่าง จบ เฮ้ย
อืม
ไม่ห่างมากพี่ เฮ้ย เฮ้ยไปเอามาเฮ้ย เฮ้ยการไม่ค่ายลอยมาเลย หนึ่งอัพเอาพร้อมพร้อมอัพ แบงเทคเลย มาไหนอย่าไปล่างมัก
เร็ว
ไปล่างมัก
นี่ต้องพาไปโดนไหนลี่พี่จอมาเนี่ย
เอาไม่เอาไม่
ไป
ลูกซองไม่ ให้ชัวร์กันฮึบแบงเลยบ้าน
หมด
เราเข้ามา
เร็ว
อย่าไปข้างหาเต้ามักออกมา
เร็ว ฮึบ กูด
ไป
เอ๊
ไปนู่นตลอดเลยโอเคอัพ นี่อัพ เฮ้ยนั่นปัดไปไปต่อต่อเนื่อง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 ฮึบ เฮ้ยเออ ฮึบนี่ จัดการไม่นับไม่นับไม่นับจัดการไม่นับฮึบ เฮ้ยลูกไทยได้ฮึบ กดเยอะ เช็ค เฮ้ยไปต่อสองวัวหาไปหาเต้ามาฮึบเช็คเลย เออเร็วเร็ว
ไปลังเลย
ไปล่างดิ เออนั่นแหละเร็วเร็วเร็วมา เออไปแล้ว เฮ้ย ไปขาดตัวอ่ะฮึบทีบเลย อย่าขยิบอย่า ยักยักยักเทคเลย เร็ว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  เทค เข้าไปพ้นอย่านอนก่อนอย่านอนมาก่อน ไปหาเต้าแล้วอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งไอ้
เฮ้ยเข้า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 ไม่เอาไม่เอา
ไม่พ้นไปได้เลย ข้ามกัน
เข้าเข้าเข้าไม่เอา
เฮ้ย โอเคฮึบ ตามสบายไปต่อฮึบ เทค โอ้ย เทคติดเอาไหมเอาไหมฮึบ เทคไม่เป็นไรไปเฮ้ยนี่แหละสุดเหยียดฮึบทิป เฮ้ยยิงดีว่ะยิงดีเกินว่ะฮึบดิน เฮ้ยเร็วเร็วหนึ่งเร็วหนึ่ง กดเนี่ย
ความสายมันไม่เหมือนของ
เดี๋ยวมาบัดอะไรอัพจึ๊บเทค เฮ้ยบัดไปเร็วหนึ่ง จึ๊บติด เฮ้ยเอา
โอ้ยจะกล้าเท่า
หัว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 เฮ้ยจะไปหาดาวบัด อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งไม่เข้าเลยมาให้แบงค์ไหนดิให้แบงค์ไหน เฮ้ย
โอเค
เควัดตัวช่วงตัว